งานส่งความสุขจับสวนใส่กระเช้าโดย Farm Outlet กรมการค้าภายในจับมือกับบริษัท เซ็นทรัลพัฒนา จำกัดมหาชน จัดงานเทศกาลของขวัญปีใหม่ ภายใต้ชื่องาน ส่งความสุข จับสวนใส่กระเช้าโดย Farm Outlet โดยออกไอเดียจับสวนใส่กระเช้ามอบความสุขช่วงปีใหม่ ร่วมส่งต่อสินค้าเกษตรอินทรีย์ และกระเช้าผักผลไม้อินทรีย์ สินค้าจาก Farm Outlet สินค้าแปรรูป ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคเพื่อสร้างโอกาส รวมถึงส่งเสริมด้านการตลาดและเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ให้แก่ศูนย์ Farm Outlet และ Organic Farm Outlet ที่อยู่ในความส่งเสริมของกรมจำนวน เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศ ได้นำสินค้าและผลิตภัณฑ์คุณภาพมาวางจำหน่าย เป็นทางเลือกให้แก่ประชาชนผู้บริโภค โดยช่วยกันอุดหนุนสินค้าของเกษตรกร และผู้ประกอบการในงานได้ณเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาปิ่นเกล้า วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ